สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่เราก็เพิ่งได้ต้นไม้มาใหม่สองต้นเลยค่ะ นั่นก็คือต้น โคสุภราช นี่ค่ะคือต้นโคสุภราช กับต้นไก่สุพรรณค่ะ เราสังเกตดูดินของเขาก็จะเป็นที่เขาใส่ให้เราจะเป็นดินแดง ดินแดงๆมากๆ ไม่มีสารอาหารเลยค่ะ ส่วนไก่สุพรรณของเขาก็ มีการปรุงดินปรุงใบไม้มาเหมือนกันค่ะ ถ้าเราไว้แบบนี้ต้นไม้ของเราจะไม่งามแน่ๆค่ะ แล้วก็ต้นก็โทรมด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องมาปรุงดินให้เขาใหม่ค่ะ ดินที่เขาให้มาไม่ค่อยมีสารอาหารค่ะ ก็จะเป็นดินแดงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงอาหารให้เขาใหม่เลยค่ะ เราก็จะปรุงแบบร่วนซุยเลยค่ะ แล้วก็จะมีกากมะพร้าว มีปุ๋ยหมัก แล้วก็มีใบมะขามแห้งค่ะ ของเราจะมีธาตุอาหารครบเลยค่ะ แล้วก็จะมาเอาเขาออกจากกระถางค่ะ เราก็จะไม่เอาดินที่เขาใส่มาให้เราเลยค่ะ เพราะจะเป็นดินแดงๆค่ะ เราเห็นเป็นดินที่มีสีแดงแล้วก็จะไม่มี เขาจะไม่ใส่ธาตุอาหารให้เราเลยค่ะ แล้วก็จะมาแกะดินออกไปก่อนค่ะ ดินของเขาจะเป็นสีแดงๆค่ะ แล้วก็มาใส่ดินที่เราปรุงเองค่ะ นี่เราก็ไปล้างรากมาค่ะ แล้วก็จะปลูกลงไปเลยค่ะ บอนสีโคสุภราชเขาก็จะคล้ายๆกับ บอนสีแดงวัวมากค่ะ แต่ใบเขาจะแหลมกว่าค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นบอนไก่ไก่สุพรรณค่ะ ต้นเขาอ่อนมากเลยค่ะใบมาโดนแดดที่เราใบของเขาก็จะไหม้ไปเล็กน้อยค่ะ เจ้านี้เขาก็มีการปรุงดินมาเหมือนกันค่ะ มีการใส่ใบไม้ใส่ปุ๋ยหมักเหมือนกัน เราจะซื้อคนละเจ้าค่ะ ต้นของเขาของเขาค่อนข้างอ่อนเพราะเขาอยู่ในตู้อบมาค่ะ แล้วเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เปลี่ยนดินใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะงามมากเลยค่ะ เราก็จะเลี้ยงแบบนอกตู้ค่ะ เลี้ยงนอกตู้ก็ทำให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ เขาเลี้ยงในตู้ต้นของเขาก็ค่อนข้างจะอ่อน นี่ค่ะ เราก็เปลี่ยนดินให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอนสีต้นใหม่ของเราก็จะมีอาหารที่ ที่ดีกินค่ะ เดี๋ยวต้นของเขาก็จะงามมากเลยค่ะ เขายังไม่ออกสีค่ะ เขาก็ยังเด็กมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ